กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่18มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่18มกราคมครับเลข5ตัวออก4 5 2 8 2 4 5 2 8 2เลข3ตัวบนออก2 8 2 2 8 2เลข2ตัวบนออก8 2 8 2เลข2ตัวล่างออก52 5 2ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่18มกราคมครับเลข5ตัวออก4 5 2 8 2 4 5 2 8 2เลข3ตัวบนออก2 8 2 2 8 2เลข2ตัวบนออก8 2 8 2เลข2ตัวล่างออก52 5 2ฟังอีกครั้งนะครับ